สวัสดีครับ คลิปหาไอเดียสินค้านะครับ ขายได้ขายดีบน ebay Amazon นะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ขายดีเว่นเวอร์นะฮะ แต่ผมว่าว่าเออเขากล้ามาขายเนอะมันคืออะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของ ebay Amazon นะครับ แล้วก็เรามีเครื่องมือนะฮะ อย่างลิงก์นี้ฮะ เป็นเครื่องมือขายดีนะครับ เพื่อนๆจะเจอสินค้าที่ขายได้โดยคนไทย ขายได้โดยฝรั่ง และทุกหมวดบน ebay เท่าที่แทบจะหามาได้เลยนะครับ เพื่อเป็นไอเดียต้นกำเนิดให้กับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำ ebay Amazon นะครับ อ่ะ ไปดูกันเลยนะฮะ สินค้าตัวนี้นะครับ ขายได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ โว้ ขายไปเมื่อมีนา สิบเจ็ด นะฮะ วันนี้ก็ยังมีนาอยู่นะ ถูกไหมวันนี้มีนา ยี่สิบสี่ นะครับ เพิ่งขายไปเองนะ คืออะไรครับ แฟนต้าน้ำเขียว ผมชอบกินอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ฮะ ขายได้ด้วยเหรอ ขายได้สิครับ หนึ่งร้อยยี่สิบล้านเหรียญเนี่ยนะ คือเพื่อนๆคิดดูนะ เกือบเกือบ สี่พัน นะฮะ แต่หากค่าส่งไปก็ แต่ก็ได้กำยังยังได้กำไรหลายร้อยอยู่นะฮะ ชิ้นนี้พูดตรงๆนะ ไม่ต้องสต็อกก็ได้ เห็นไหม อะไรก็ขายได้ คุณคิดไม่ถึงนะ แฟนต้าน้ำเขียวพี่ยังเอาก้ามาขายเลยอะ แล้วขายยัง หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญน่ะ โอ้โห คือบางประเทศอะเขาก็ไม่มีไงรสนี้อะไรเงี้ย เขาอาจจะเคยมาเที่ยวเมืองไทยแล้วกินเอ้ยมันชอบมันอร่อยอะไรเงี้ย พอมาเจอใน ebay ก็เลยจัดการซะเลยนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญใครจะไปคิด แต่ถ้าอยู่ดีๆเราจะมาเสิร์ช ผมก็คงไม่คิดหรอกว่าเออมันเจอแฟนต้าน้ำเขียวมันจะมาขายได้ แล้วขายได้ตั้ง สามพันเก้าร้อย เกือบเกือบ สี่พัน นะฮะ สุดยอดจริงๆเลย <laughs> อ่ะ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าอยากรู้เฉลยชิ้นนี้แล้วลองเข้ามาวิเคราะห์อะไรในรายการนี้ดูนะครับ ก็โค้ดนะฮะ ยู สองสี่ศูนย์สาม สองศูนย์สองศูนย์ ศูนย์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  จัดมาเลยนะฮะ เดี๋ยวจัดให้นะครับ ปิดท้ายนะฮะ โอ๊ตออนไลน์นะครับ สอน ebay Amazon นะครับ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนใด แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองขาย ebay ผมไม่ว่าอะไรเริ่มได้สมัคร ebay PayPal ทำได้เลยนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้คุณเริ่มต้น Amazon ด้วยตัวเองนะครับ คุณอาจจะโดนแบนโดยไม่รู้ตัวนะครับ ส่วนคอร์สเรียนของ oatonline มีทั้งมานั่งเรียนจับมือทำดูคลิป YouTube โปรนู่นโปรนี่โปรผ่อนโปรสด โปรเรียนแถมเครื่องมือ โอ้โห เพียบนะฮะ ลองมาดูได้นะฮะ แล้วก็สมาชิกเก่านะครับ กลับมาแชร์เครื่องมือหนึ่งปี รับเพิ่มอีกสี่ปี พร้อมเรียนทบทวนอัปเดตเนื้อหาฟรีนะครับ เนื้อหา สองพันยี่สิบ เทคนิคหาสินค้านะฮะ ติดต่อเราได้ยังไงครับ มาที่เว็บไซต์ oatonline dot com นะฮะ คลิกที่เพิ่มเพื่อนนะครับ จะเข้ามาคุยกับเราทาง ไลน์ แอด หรือ ไลน์ Official Account นะฮะ พิมพ์เองก็ได้ แอท โอ๊ตออนไลน์ โทรมาก็ได้ ศูนย์ แปด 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 หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก นะครับ แล้วก็เรามีช่องทางติดตามทาง YouTube ฝาก Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วย เรามีคลิปให้เพื่อนๆดูทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ Facebook Fanpage นะครับ Twitter แล้วก็ Instagram ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ